สวัสดีครับ ครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับคนหาปลาราศีครับ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปดนแล้วเนาะครับ พี่น้องเพราะว่าเนื่องจากอากาศเปลี่ยนหาเหยื่อบ่ได้ครับเหยื่อแมงจีซอนนี่หายากยากครับ ก็ทั้งลมทั้งหยังก็ห่างเหินจากการใส่เบ็ดน่าที่สองอาทิตย์แล้วเนาะครับ เมื่อคืนก็ไปเปิดเหยื่อมาเนาะครับ ครับผมแมงจีซอนลงประมาณยี่สิบโตวเนี่ยนะครับ ก็เลยลองเบิ่งว่าไปไต่แมงจีนูนมานะครับ ครับผมลองเอาแมงจีนูนมาใส่เบ็ดเบิ่งนะครับ คิดว่าปลากินแมงนี่ก็น่าสิกินแมงแมงจีนูนก็น่าสิกินนะครับ ก็เลยเอามาลองใส่เบ็ดให้เบิ่งเนาะครับ ครับผมเบ็ดก็คือเก่าครับ หกสิบหลังนะครับแมงจีนูนก็ได้หลายครับ ครับบ้านผมแมงจีนูนไอ้มวนก็ตัวละบาทนะครับ แต่ว่าก็พอหาได้ครับเพราะว่ามันติดปลาติดหยังแน่เนาะครับ ครับผมเดี๋ยวจะใส่เหยื่อแมงจีนูนให้เบิ่งเนาะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ ว่าสิมีแต้มให้เบิ่งบ่เนาะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าปลากินแมงจีซ่อน กินแมงเมานี่แมงจีนูนก็น่าสิกินคือกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะเอาเหยื่อให้เบิ่งนะครับ ผม นี่เหยื่อนะครับ อยู่ในถังเลยครับ ครับ ครับเป็นเหยื่อแมงจีนูนนะครับ จีซ่อนก็มีบัวจักโตนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งการเสียบนะครับ ผมจะลองเสียบเบิ่งผมจะถอดปีกออกเสียบจมนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งการเสียบเหยื่อน้ำกันนะครับ ครับ ครับผมตอนนี้ก็หอดไม้แล้วนะครับ ครับนี่ครับแมงจีนูนนะครับ ผมสิตุดปีกออกนะครับ ครับ ตุดปีกออกครับผม จังสีนะครับ ผมก็สิเกาะ ครับผม เกาะจากก้นเพิ่นเนาะครับ กำลังไข่นะครับแมงจีนูน ครับผม เราขึ้นมาหาแถวๆข้อนะครับ นี่ครับ ที่เกาะไว้ประมาณนี้เนาะครับ ครับผมเสียบกันครับ เสียบจมเนาะครับ ครับก็ได้เสียบจมไว้ครับ ผมสิบ่เสียบลอยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับ ครับหลังต่อไปนะครับ ตุดปีกคือเก่าครับ เสียบก้นคือเก่านะครับ แล้วเกาะขึ้นมาสีนะครับ ครับผมจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ครับก็ใส่ประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดก็เนาะครับตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่ ใกล้ที่ค่ำแล้วนะครับหาโมงกว่านะครับ หาโมงแรงครับเดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับว่าเหยื่อแมงกิน ที่นู่นนี่สิเป็นยังไงนะครับ ครับผม ครับพี่น้องก็ เบ็ดเหลือประมาณยี่สิบหลังนะครับใส่ได้ประมาณสี่สิบหลังเนี่ยครับ ครับกับเหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับ ก็จะเสียบจมลงสีนะครับ ครับก็โซนนี้เป็นเหยื่อแมงจีนูนหมดเลยนะครับ สี่สิบหลังนะครับ ครับตัวนี้เดี๋ยวจะไปเสียบเหยื่อแมงจีซ่อนนะครับอีกหม่องนึงนะครับ ครับผม ครับบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ครับตะเวนตกดินแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันนะครับว่าเหยื่อแมงจีนูนแล้วก็เหยื่อแมงจีซ่อนสิเป็นยังไงนะครับ ครับว่าแมงจีนูนนี่ก็เพิ่งเคยใส่นะครับแต่คิดว่าถ้าปลากินแมงก็น่าสิกินแมงจีนูนด้วยกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันครับครับตอนแรกรอบแรกนะครับครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้มาหอด หมายแล้วนะครับหอดจุดนะครับ ครับผมน้องนี่ผมก็เสียบเป็นแมงจีซ่อนจมน้ำนะครับยี่สิบหลังที่เหลือนะครับ ก็พอดีไปไต่แมงจีนูนมานำครับ ครับผมมาลุ้นกันว่าแมงจีนูนสิกินมั้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บแมงจีนูนไป ใส่ถังกันนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นเหยื่อแมงจีนูนน้ำกันครับว่าสิมีแต้มไปเบิ่งวะนะครับเดี๋ยวแมงจีซ่อนยังไม่ยามทีหลังนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่าเหยื่อแมงจีนูนสิเป็นยังไงครับแต่ว่าถ้าน้องนี่เหยื่อหล่อนผมต้องได้ใส่เหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ครับหลังแรกแมงจีนูนยังเงียบนะครับ ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับ ครับแมงจีนูนหลังนี้ โอ้ยบอกหอยทำลายครับ เบิ่งครับบอกหอยกินเมิดเลยครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อนะครับ หอยหลายแห้งครับปีนี้ ต้องปิดฝาครับบ่สันบินแท้ จะตรงใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับมีหลอนหลังหนึ่งนะครับไม่กินนูน ครับนอนบอกหอยกินนะครับ หอยหลายแห่งครับปีนี้ ครับผมตุดปีก็คือเก่าครับ ครับตะเกาะนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบบใหม่นะครับเป็นแมงจีนูนแบบลอยน้ำนะครับ รู้สึกว่าหอยหอยเหลนคักนะครับ ครับผมเสียบแบบลอยเอา ครับยังบ่มีแต้มนะครับยังไม่กินนู่นแล้วลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้อง เหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับกินนะครับ ก็ถือว่ากินครับ แต้มแรกของเหยื่อแมงจีนูน ตัวทำไดโอ้ตัวสวยครับ โอ้ย ครับมาแต้มแรกครับเหยื่อแมงจีนูน ครับก็ถือว่ากินนะครับถ้าปลามาพอกินด้วยกันแมงจีนูนนะครับ อาจจะเลยคือแมงจีซ้อนแมงเมานะครับคือจิงหรีดนะครับแต่ก็ถือว่ากินครับ ครับเทื่อแรกในชีวิตครับที่ใส่เหยื่อแมงจีนูน ครับผมมานะครับแต้มแรกครับ ครับครั้งแรกนะครับใส่เหยื่อแมงจีนูนเดี๋ยวปลาคอครับ ตุ๊ดปีกออกคือเก่าครับ ครับเราเกาะ นี่ครับ มงกลนะครับ ครับผม ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เสียบ ครับก็หลายลังนะครับ ก็ยังเงียบครับยังยังอยู่เก่าครับแมงจีนูนเฮา ครับผม ครับยังอยู่เหมือนเดิม ครับผมลุ้นกันต่อนะครับ ครับยังอยู่คือเก่าแมงจีนูนครับ ถือว่ากินอยู่นะครับแต่มาแต้มหนึ่งแล้วเนาะครับ มาทดลองให้เบิ่งนะครับผมว่า มันสิกินดีๆบ่ครับก็ ถือว่ากินอยู่เนาะครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับ ครับหลังนี้แมงจีนูนหล่อนนะครับเดี๋ยวเสียบเหยื่อนะครับ ครับเบ็ดเหลือหลังสุดท้ายนะครับ ครับเบ็ดเหลือเหยื่อแมงจีนูนนะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มบ่เนาะครับ แมงจีนูน อันนี้ยังเงียบอยู่นะครับ ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับใกล้สิหมดแล้วครับ จีนูนตัวเงียบกุ้งหลายหลายครับเดี๋ยวจะมาดักกุ้งให้เบิ่งอยู่ครับ ครับผม เหยื่อแมงจีนูนนี่ก็กินด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้น้ำลดลงแห้งนะครับแต่ก่อนเดี๋ยวผมใส่น้ำซ้ำต้นไม้ที่เห็นเนาะครับ ครับผมน้ำลดลงคักลงแหน่ครับ ครับผมแมงจีนูนได้มาแต้มหนึ่งครับ ครับก็ถือว่ากินอยู่ครับแต่ก็บ่ได้กินคือแมงจีซ้อนคือแมงเมาคือจิ้งหรีดนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปรุ่นเหยื่อ แมงจีซ้อนกันต่อครับยี่สิบหลังนะครับใส่อ่อมแรกๆที่มานะครับ ครับผมเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาหอดเหยื่อแมงจีซ้อนจมน้ำนะครับ ครับประมาณยี่สิบหลังนะครับ มาเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นจังได หอยกินแท้ครับเดี๋ยวเสียบเหยื่อนะครับ ก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดที่จับมานะครับ ครับผม นี่ครับเป็นจิ้งหรีดปลานะครับจับมา จับมาตุดปีกออกนะครับ ครับตุดหัวออก ก็ตุดขานะครับเสียบจมคือเก่าครับ ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเสียบเหยื่อนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยบักหอยนี่มึนคักครับ ครับผมเดี๋ยวเสียบยานะครับบอกให้กินเบ็ด นี่ครับพี่น้องเจ้าของเสียง เอ้ยห้องเสื่องกัน โบเว้นย่ามเลยเนาะครับ ฝนโบตกก็จะห้องเสื่องกันอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับบ่หอยหลายหลายครับกินแมงจีซ้อนเท่าหมดเลยครับ ครับใกล้สิหมดแล้วนะครับบักหอยกินเหยื่อหมดครับบักหอยหลายแห้งครับปีนี้ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย ครับผม เหลือสี่หาหลังสุดท้ายนะครับ ว่าสิมีแต้มเพิ่มมั้เนาะครับ ครับพี่น้องสองหลังสุดท้ายนะครับ โอ้ยป่าหยังบุนี่ โอ้ปรากฏพี่น้องเอ้ย ครับผม โอ้ยคุณพ่อนะครับ ปรากฏเหลืองครับ เรือไม่ยี่ซ่อนนะครับจมน้ำ ปลาหอยหลายครับ นี่ครับ ครับผมถือว่าหมานะครับเดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เห็นอีกหลังหนึ่งมีอาการหลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ครับพี่น้องหลังสุดท้ายนะครับ ต้องมีอาการครับ ป่ายังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เก่งไงพี่น้องเอ้ยผู้ กลับไปอีกแต้มแล้วนะครับ โอ้ ครับผม ครับปลาเข็งไงนะครับ ครับปลาเข็งหน้าก็ถือว่าหมานครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับ ครับพี่น้องก็ได้มาสามแต้มครับก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับได้ปลากดนะครับปลาคอเนี่ยมันกินนู่นครับ ปลากดเนี่ยมันยี่ซ่อนแล้วปลาเข็งเนี่ยมันยี่ซ่อนครับ มาเบิ่งเนี่ยมันกินนู่นเท่านะครับก็เอาไปครัวกินนะครับเพราะผมไต่มาหลาย ครับผม นี่ครับ ก็ผ่านโขขึ้นมานำครับโคโค โค ครับผมผ่านโค ครับผม ก็ นี่ครับ ขึ้นนี่ก็ได้มาสามแต้มครับก็คำขึ้นนี่ขอกล่าวคำว่า ครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับก็พอดีอยู่ได้กินครับ ก็ถือว่าบ่ฟ้าวนะครับเนาะก็ เหยื่อค่อนข้างหายากนะครับได้จับจิ้งหรีดปลามาใส่ทำเนาะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับพอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับครับตอนเช้าเช้านะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้านะครับ ครับ อากาศค่อนข้างสิเย็นแห้งนะครับโอ้ยหนาวเลยครับ เบิ่งครับสังเกตจากหมอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเดือนมีนานะครับ ครับผมแต่ว่าก็ยังบ่เซาหนาวอยู่นะครับ ครับเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ครับผม ครับเดี๋ยว ไปเก็บกู้เบ็ดนะครับไปลุ้นน้ำกันว่าเหยื่อแมงจีนูน สิเป็นจังใดเนาะครับ ครับผมเมื่อคืนก็ได้มาสามแต้มครับเหยื่อแมงจีซ่อนสองแมงจีนูนหนึ่งนะครับ ครับผมไปลุ้นน้ำกันครับไปเก็บกู้เบ็ดน้ำกันนะครับ ครับเมื่อคืนอุปสรรคก็คือบักหอยเนาะครับ เสียบจมบักหอยก็ลุ่มกินเหยื่อหมดเลยครับ ครับส้นนี้ค่อนข้างบักหอยหลายครับ แล้วก็ ล่มเนาะครับแล้วก็เดือนแจ้งพร้อมเปิดเสียงแมงจีซ่อนอย่างใดก็บ่ลงครับ ครับอากาศก็เย็นน้ำเนาะครับ ครับหลังแรกสิเป็นจังไดนะครับ สิร่อนบ่ หลังแรกเหียอยู่คือเก่าครับ โอ้เสียบแน่นพร้อม ครับผม รุ่นหลังต่อไปครับ ครับส่วนมากบักหอยสิเล่นหมดก่อนเนาะครับ ครับมีแต่บักหอยกินเลย หอยกินมุนหมด ครับผม ครับพี่น้องหลังนี้เหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับมีอาการนะครับ อยู่ครับ อุ้ย แมงจีนูนทำงานครับ โอ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้ยใหญ่ครับ โอ้ย โอ้ยเบิ่งเบิ่ง โอ้ยโถ่ย โอ้ย ครับพี่น้องตัวนี้เป็นเหยื่อแมงจีนูนนะครับกินคือกันนะครับ ครับผม เออ ครับผม นี่ครับเหยื่อแมงจีนูนนะครับกินคือกันครับ ครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ ครับลุ้นน้ำกันเรื่อยๆนะครับ นี่ ป่ามาตอดด้วยกันครับ เหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับผม ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ครับ เหยื่อยังเหลือนะครับ เพราะว่ากินบ่ผมว่ากินด้วยกันครับแต่อาจจะไม่ได้กิน ดีคือแมงจีซ้อนนะครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับ ครับยามมาหลายหลังแล้วนะครับ ครับก็ใกล้สิหมดแล้วนะครับเนี่ยก็มีหล่อนแหน่กันนะครับ หล่อนแหน่เหลือแหน่คือกันครับก็มีป่ามาตอดนะครับ ครับหลังนี้ก็หมด อากาศก็เปลี่ยนแปลงคักนะครับ เย็นคักเย็นแน่ ครับผมก็บรรยากาศบ้านเฮาตอนเช้าคือเก่าแล้วครับ ครับหาอยู่หากินเนาะครับ มือหมานมือบ่หมานก็ว่ากันไปครับครับลุ้นกันต่อนะครับเก็บกูเบ็ดน้ำกันครับ นี่ครับ นี่ครับ หล่อนด้วยกันนะครับ ครับผม ปลายังผู้กินปลาหรือหอยบ่ครับครับลุ้นกันต่อครับ ครับโอ้ยเบ็ดก็ไก่สิหมดแล้วครับ เนี่ยก็หล่อนคือกันนะครับ ครับหล่อนแหน่ย่างแหน่นะครับ ครับผม ก็มาทดลองให้เบิ่งนะครับเนี่ยไม่ขี้นูนว่าปลาสิกินบ่ ก็กินอยู่เนาะครับแต่ว่าอาจสิ กินบ่ดีซ้ำแมงกีซ่อนนะครับ ครับผมแต่ก็ได้ลองแล้วเนาะครับ ครับลุ้นกันต่อครับเหลือบ่จักหลังแล้วเนาะครับ ครับหลังนี่ก็มีร่องรอยดึงนะครับ กินบ่อยู่ครับ ครับผม เนี่ยมันกินนูนนะครับดึงแห้งอยู่ครับ กินบ่อยู่ ครับหลังนี่ก็มีการดึงคือกันครับ แต่บ่อยู่นะครับนี่ครับ ครับเนี่ยมันกินนูนดึงคือกันกินคือกันนะครับ บ่อยู่ครับ ครับสรุปเนี่ยแมงจีนูนก็ กินอยู่เนาะครับครับผมก็มีอาการอยู่เนาะครับแต่ว่า ปลากินบ่ค่อยอยู่นะครับปลาน้อยก็ตอดหลายคือกันนะครับ บักหอยก็เล่นงานหลายครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับตะเวนกำลังขึ้น ครับผมนี่ครับเหยื่อแมงจีนูนนะครับ ครับหนึ่งแต้มก็ถือว่ากินนะครับ ครับผม ครับ ก็ มาทดลองให้เบิ่งนะครับเหยื่อแมงจีนูนก็ถือว่ากินครับแต่ก็บ่ได้กินคือแมงจีซ้อนนะครับ คือใส่เดือนคือหยังเนาะครับแต่ว่าถ้าปลามาเห็นปลาก็กินคือกันครับแมลง ครับผมเดี๋ยวไปรุ่นเหยื่ออ่าแมงจีซ้อนจมน้ำกับจิ้งหรีดจมน้ำนะครับ ครับจิ้งหรีดก็เก็บเอาน้ำปลาหยางสิละครับ จับแล้วก็เสียบจมน้ำครับตุดหัวตุดปีกออกนะครับ แล้วก็ เกาะโขงครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับเบ็ดยี่สิบหลังนะครับกับเหยื่อจิ้งหรีดจมน้ำสิเป็นจังไดนะครับ ครับผม ครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าเขานะครับ นี่อยู่หนองย่างเดียวครับ ครับผม หอยปีนี้ค่อนข้างสิหลายแห้งนะครับ ครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮาครับ ครับก็ถือว่ามีแต้มนะครับ ครับนี่ครับ เบ็ดสิอยู่น้ำหนองนี่หน่อยนี่ครับหนองนี่นะครับ เป็นเหยื่อ จิ้งหรีดปลาไม่กี้ซ่อนนะครับแต่ว่าหอยหลายแท้ครับหนองนี่ ครับผมบ่เชิงเป็นหนองนะครับ มันเป็น น้ำท่วมครับตรงนี้ก็เป็นหน้าคือกันครับ แต่ก็น้ำท่วมนะครับ ปีนี้น้ำท่วมสูงน้ำท่วมแห้งครับ น้ำก็ค่อนข้างสิลดยากคือกันนะครับ ครับไปลุ้นน้ำกันว่า เหยื่อเอ่อจีซ่อนจมน้ำจิ้งหรีดจมน้ำสิเป็นจังไดนะครับ ครับแต่บอกหอยนี่เล่นซะเหลือเกินเมื่อคืนกันโอ้ยถือบอกหอยคักครับ ครับผมไปลุ้นน้ำกันครับ ครับ หลังแรก โอ้ย ครับ ที่เห็นนี่มีแต่เมือกบ่หอยนะครับขาบบ่หอย ครับผม ลุ้นกันต่อครับ ครับยามมา ได้หลายหลังแล้วครับสิออมน้อมไก่สิหมดแล้วครับ ครับผม ก็ขนาดแมงจีซ่อนจมน้ำนะครับจิ้งหรีดจมน้ำก็ยังบ่ถือนะครับ ครับบักหอยหลายแท้ครับอยู่นี่มีแต่เมือกบักหอยเกาะหมากเบ็ดนะครับ ครับผมไปลุ้นกันต่อครับ ครับว่าสิมีแต้มให้เบิ่งบ่เนาะครับกับเหยื่อแมงจีซ่อนจมน้ำอยู่นี่นะครับ แต่ว่าแมงจีนุ่นมีนะครับหนึ่งแต้มครับปลาคอนะครับ ครับผม ครับยามเบ็ดหมดแล้วเนาะครับ ครับเหยื่อแมงจีซ่อนจมน้ำครับจิ้งหรีดจมน้ำบ่ได้จักโตครับ ครับก็ค่อนข้างหอยสิหลายนะครับ ศัตรูเขานี่หลายแห้งบักหอยนะครับ ครับ จับหมากเบ็ดนี่เมือกติดหมากเบ็ดเต็มเลยครับ ครับผม ครับถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ครับผมไทยดีก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่ได้พลาดคลิป ที่ผมเฮ็ดนะครับ ที่ผมลงนะครับ ครับผมก็ ลาไปด้วยบรรยากาศนะครับ ครับผม บรรยากาศบ้านเฮาครับ นี่ครับ ก็ได้มาแต้มหนึ่งยามแมงจีนูนนะครับ ก็ถือว่ากินคือกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ ว่าสิไปใส่เบ็ดอยู่หม่องใดนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันครับ